Xiaomi Pad หก S Pro แท็บเล็ตเรือธงทรงพลังจาก Xiaomi หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้ว แต่บางเบาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ กรัม อัดสเปคมาแน่นๆ ในราคาเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ วันนี้ผมได้แท็บเล็ตจาก Xiaomi มารีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เปิดตัวพร้อมกันกับ Xiaomi สิบสี่ Ultra ที่ผมไปมาที่ประเทศสเปน นี่คือ Xiaomi Pad หก S Pro ครับ เป็นแท็บเล็ต Android ที่น่าสนใจมากๆขณะนี้ เพราะว่าอะไร หนึ่งคือเป็นแท็บเล็ต Android ที่ได้จอใหญ่นะครับ หน้าจอใหญ่ แต่มาในรูปทรงที่บางเบามากๆนะครับ น้ำหนักเบาเหลือเชื่อ แล้วก็ได้จอที่ดีมากๆด้วยแถมยังได้สเปคที่แบบอัดแน่นๆมาเลยนะครับ ใส่ ซี พี ยู ระดับท็อปมา แรมรอมระดับท็อปมาเลย ทั้งหมดนี้มาในราคาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท น่าสนใจมากๆ รีวิวให้ดูครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ Xiaomi Pad หก S Pro ตัวนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่ขึ้นรูปด้วย Unibody Aluminum ทั้งตัวนะครับ แล้วออกแบบมาบางเบามากๆ คุณผู้ชมดูสิ บางเพียง หกจุดสองหก มิลลิเมตร น้ำหนักเบามากๆด้วยนะครับ น้ำหนักเบาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นเอง คือถ้าเทียบว่าเขาเป็นแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วเนี่ย น้ำหนักขนาดนี้ถือว่าเบามากๆนะครับ ถือจับสบายมือมากๆ แล้วรูปทรงแบบถือง่ายด้วย เพราะว่าสัดส่วนหน้าจอเขาเนี่ย สามต่อสอง รุ่นนี้จะมีสีดำสีเดียวเลยนะครับ หน้าจอของเขานะครับ ได้หน้าจอดีด้วยนะ หน้าจอถึงแม้จะเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ก็ตาม แต่ได้ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ นี่ไม่ธรรมดานะ ความละเอียด สาม เค เป็นหน้าจอความละเอียดสูง แล้วก็ได้เฮิร์ตซ์สูงด้วย แล้วแถม Adaptive Hertz นะครับ ปรับไล่ตาม step ขึ้นไปได้ด้วยซึ่งอันนี้ถือว่าได้หน้าจอที่ดีมากๆเลย หน้าจอนี้นะครับแสดงสีในระดับ ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น รองรับ Dolby Vision นะครับ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอทำได้ เก้าร้อย นิต เพราะว่าเขาเป็นแค่ ไอ พี เอส นะครับ เพราะว่าสว่างขนาดนี้กำลังดีแล้ว และเป็นจอถนอมสายตาด้วยนะครับ ได้ Certify จาก ที ยู วี Rheinland ซึ่งทุกวันนี้นะครับ เวลาเราทำหน้าจอให้ได้รางวัลถนอมสายตาเนี่ย เราไม่ได้ทำแค่เรื่องลดสีฟ้าอย่างเดียวแล้วนะครับหนึ่งคือต้องลดแสงสีฟ้าด้วย สองต้องลด flicker free ด้วย แล้วสามคือต้องมี Circadian Friendly ก็คือ Circadian แปลว่านาฬิกาชีวิต ก็คือหน้าจอเนี้ยมันจะต้องปรับโทนสีตามนาฬิกาชีวิตของเราในแต่ละวัน เรียกว่าเช้ากลางวันเย็นกลางคืน โทนสีจะต้องเปลี่ยนไปเพื่อให้เรารู้สึกสบายที่สุด ถึงจะได้ Certify จาก ที ยู วี Rheinland นะครับ หน้าจอดีอย่างเดียวไม่พอ ได้ลำโพงถึง หก ตัวนะครับโอ้ไปซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ยลำโพง หก ทิศทางเลยนะครับ เรียกว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วยังมี ห้า หก อีก เรียกว่ารอบทิศทางเลย แถมยังมีไมโครโฟนให้มาถึง สี่ ตัวด้วยกัน รองรับ Dolby Atmos อุปกรณ์เสริมที่ใช้คู่กับเขานะครับ ก็จะมีตัวเคสคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเคสคีย์บอร์ดที่มี touchpad มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ซื้อแยกนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้คู่กันกับปากกา นี่นะครับ มีปากกาให้ขีดเขียนหน้าจอด้วยนะครับ ตัวปากกาเนี่ยก็ขายแยกเช่นกัน ราคา สามพันสองร้อย บาท ใส่เข้าไปในชุดแบบนี้ครับ โป๊ะปุ๊บนี่ ฟับ นี่ โอ้โห แม่เหล็กเขาดูดติดดีมากนะ ผมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เวลาแงะเนี่ย แงะไม่ออกเลย โอ้โหนะแม่เหล็กแข็งมาก แงะยากนะ เอาเล็บแงะยังไม่เข้าเลย สเปคของ Xiaomi Pad หก S Pro นะครับ ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าจัดสเปคมาดีเช่นกันนะครับ ชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นชิปเรือธงปีที่แล้ว แต่มันทำให้แท็บเล็ตตัวนี้ราคาย่อมเยาลงมากๆ จริงๆมันเป็นแนวคิดที่ผมคิดไว้นานแล้วนะครับว่าจริงๆบริษัทผลิตชิปเนี่ยไม่ควรจะต้องมีรุ่นชิปรุ่นกลางรุ่นเล็กหรอก คุณผลิตชิปเรือธงอย่างเดียว แล้วพอปีถัดไปคุณก็เอาชิปที่เป็นเรือธงของปีที่แล้วมาเป็นรุ่นกลางนะพอมันผ่านไปสองปีชิปตัวนี้ก็ลงกลายเป็นรุ่นล่าง สุดท้ายทุกคนจะได้ใช้ชิประดับเรือธงหมดแต่ไล่กันเป็นอายุเป็นปีๆขึ้นไป ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยคุณจะได้ฮาร์ดแวร์ที่มีประสิทธิภาพดีมากๆ ใส่ Snapdragon แปด Gen สอง มาให้ ตัวนี้ AnTuTu ระดับ หนึ่งล้านห้าแสนคะแนน เห็นไหมฮะ ประสิทธิภาพดี แล้วของที่เขาใส่มาในนี้นะครับ ใส่แต่ของดีๆมาให้เลย นั่นก็คือแรม ใส่แรมมาแปดกิกเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นี่คือแรม speed ล่าสุดของอุปกรณ์ mobile เลยนะครับ ถือว่าได้ของดีเลย ROM ก็ได้มา สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ เป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นสเปคล่าสุดแล้วด้วยเช่นกัน ให้แต่ของดีๆมาทั้งนั้นเลย รองรับการเชื่อมต่อทุกอย่างนะครับ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง มี เอ็น เอฟ ซี ให้เชื่อมต่อนะครับ หรือแม้กระทั่งพอร์ต ยู เอส บี ซี ที่ให้มาตัวนี้ยังเป็น ยู เอส บี ซี ที่เป็น ยู เอส บี เวอร์ชัน สามจุดสอง Gen หนึ่ง bandwidth ห้า กิกะบิต ถือว่าใส่ของดีมานะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากเป็นจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วก็ใส่แบตเตอรี่ได้เยอะหน่อย ใส่แบตเตอรี่มาให้ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เรียกว่าได้แบตเต็มๆ ใช้งานได้ยาวๆ แล้วที่สำคัญคือเขารองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้อะแดปเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์มาในกล่องด้วยหูย ราคาขนาดนี้คุ้มสุดๆ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดนี้รันอยู่บน Xiaomi Hyper โอ เอส บน Android สิบสี่ ครับ สเปคกล้องนะครับ Xiaomi Pad หก เอส Pro นะครับ ก็จัดสเปคกล้องมาเรียกว่าแหมไม่เกรงใจราคาขายของตัวเองเลยนะครับ จัดของดีๆมาให้นะครับ เริ่มต้นจากกล้องหน้าก่อนนะครับ กล้องหน้านี่ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วตามสมัยนิยมเลยคือทุกวันนี้เราใช้แท็บเล็ตเราใช้แนวนอนกันส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ เราใส่กับเคสคีย์บอร์ดตั้งทำงานแบบนี้ เวลาเราประชุมออนไลน์ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ กล้องหน้าต้องอยู่ตรงกลางของแนวนอนแบบนี้อ่าเราจะได้ประชุมออนไลน์ได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่าทำได้ถูกต้องมากๆ แล้วใส่กล้องหน้ามาละเอียด เวลาคุณประชุมออนไลน์เนี่ยหน้าคุณชัดแน่นอน กล้องหลังนี่โอ้โห โหดกว่ากล้องหน้าอีกครับ ใส่กล้องหลังมาสองตัว นี่แท็บเล็ตยี่ห้อดังๆที่เขาเปิดตัวไปเนี่ยยังให้มาตัวเดียวเลยนะ ลดลงจากตัวปีที่แล้วด้วย ตัวนี้ให้มาสองตัวนะครับ แล้วเลนส์หลักนี่โหดเลย ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้มายังกับกล้องหลังโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพได้คมชัดเลยนะครับ นี่คือแท็บเล็ตที่ถ่ายภาพดีมากๆตัวหนึ่งเลยล่ะ แล้วก็ถ่าย portrait ได้ด้วยนะ เพราะว่ากล้องหลังตัวที่สองเนี่ยเขาให้มาเป็น depth sensor สองล้านครับนะฮะ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยโอ้โหตัดขอบดีมากๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัว Xiaomi Focus Pen ตัวนี้อ่าเป็นปากกาที่เขาทำมาเป็นอุปกรณ์เสริมให้ใช้กับตัวเจ้าตัว Mi Pad หก เอส Pro ตัวนี้นะครับ เขาจะใช้คู่กันกับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Mi Canvas นะเอาไว้ขีดเขียนได้นะครับ นี่ Mi Canvas เป็นแบบนี้ คุณก็สามารถใช้ปากกาขีดเขียนได้นะครับ โดยที่เจ้าตัว Mi Focus Pen ตัวนี้ เขาจะมีปุ่มทั้งหมด สาม ปุ่มอยู่บนตัวปากกา ปุ่มล่างเนี่ยถ้าคุณกดมันจะเป็นการเปลี่ยนหัว brush ครับ สมมติหัว brush แรกเป็นแบบนี้ปั๊บปั๊บใช่ไหมฮะ ผมกดตัวล่างหนึ่งที เปลี่ยนหัว brush นี่เส้นเล็กลงนะฮะ มันจะเรียงตามเส้นที่เรากำหนดเอาไว้ใช่ไหมครับ หรือถ้าเรากดปุ่มบนนะฮะ เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็นหัวใหญ่จะได้เห็นง่ายๆ อ่า อุ้ยนี่มันเป็นหัวลายปั๊บ อ่า อันนี้ดีขึ้นละ กดอีกทีหนึ่งครับ กดด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นการเปลี่ยนสี นี่เปลี่ยนสีเห็นไหมอ่า ปุ่มล่างเนี่ยถ้ากดค้างนะครับ กดค้างจะเป็นยางลบครับ นี่เป็น eraser นะครับ ก็ลบได้ ปุ่มบนกดค้าง กดปุ๊บ เป็น capture หน้าจอครับ เลือกได้เลยว่าคุณจะ capture อะไรนะฮะ แล้วก็กดตึ้งเข้าไป เสร็จเรียบร้อย นี่ยังมีปุ่มที่สามอีกปุ่มหนึ่ง ปุ่มนี้ผมเรียกว่าปุ่ม Harry Potter ครับ เพราะว่าคุณสามารถทำเป็น pointer ในการนำเสนอได้ สมมติคุณนำเสนองานให้ลูกค้าโปรเจกต์ของเราในปีนี้นะครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวแบบนี้นะครับคุณลูกค้าเห็นตรงมุมนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ผมกดชึบเข้าไปนี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ต้องสีแดงๆตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถทำเป็น pointer ชี้ให้คุณดูได้ นี่ Expecto Patronum
Expecto Patronum. Expecto Patronum.
นี่นะฮะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยอย่างกับแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เจ๋งเลยครับ และแอปพลิเคชัน Mi Canvas ที่ใช้คู่กันกับปากกาตัวนี้นะครับ ผมไปเจอฟีเจอร์หนึ่ง ซึ่งทาง Xiaomi ไม่ได้บีบมานะครับ ไปเจอโดยบังเอิญ มันมีปากกาด้ามหนึ่งที่เขียนว่า เอ ไอ เป็นปากกา เอ ไอ ครับ สมมุติผมวาดรูปบ้านขึ้นมานะครับคุณผู้ชม ผมเลือกปากกา เอ ไอ นี่นะครับ แล้วผมเลือกเป็น Single Area หลังจากนั้นผมเอามาวง selection ที่ตัวรูปบ้านตัวนี้ปั๊บ นี่เขาก็จะทำงานกับบ้านตัวนี้ นี่ครับมันจะมีคำว่า เอ ไอ Art ขึ้นมาตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป เขาจะเปิดหน้าต่างหนึ่งขึ้นมา นี่คือหน้าต่างของ Image Generator นั่นเองอุ้ยเหมือนมี เอ ไอ Image Generator อยู่ในนี้เลยนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับเนี่ยผมปรับให้เป็นพลังงาน เอ ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วผม prompt เข้าไปใหม่ ผมอยากได้ตรงนี้เป็นบ้านใช่ไหม ผมก็พิมพ์ลงไปเลย H O M โอ้โห คีย์บอร์ดกลับหัวงงมากครับคุณผู้ชม H O M E นี่นะฮะ Home แล้วก็เลือกเป็น ทรี ดี Animation หลังจากนั้นกด Gen เลยครับ ปั้ง นี่มาเป็นรูปตัวอย่าง สี่ รูปนะครับ คือเหมือนกับ Image Generator ทั่วไปเลย คือให้รูปตัวอย่างมา สี่ รูป แล้วใช้เวลาไม่นาน รอแป๊บเดียวครับ เอ ไอ Art จากว่าลายเส้นรูปบ้านที่เราวาดขึ้นมาแบบเฮยๆ ออกมาเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่ เป็นบ้านแบบ ทรี ดี สี่ อันนี้เลย ถามว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราไม่ต้องวาดลายเส้นอะไรก็ได้นี่ เพราะเราต้องพิมพ์คำว่า prompt ลงไปอยู่ดี ไม่ครับ ไอ้ลายเส้นที่เราตีไว้ทีแรกอ่ะ มันคือขอบเขตและขนาดของ subject หรือ object ที่เราจะวาดขึ้นมานะแล้วเราก็มาเติม prompt เพื่อใส่รายละเอียดของมันเข้าไป นี่ขนาดผมใส่สั้นๆนะ home คำเดียว ถ้าผมระบุไปว่าเป็นบ้านไม้ หรือเป็นบ้านแบบโมเดิร์นนะฮะ เป็นรูปลายสีอะไร เราสามารถใส่รายละเอียดเพิ่มได้อีก นี่ครับ ในนี้ก็มี เอ ไอ นะจ๊ะ ชอบมากเลยอ่ะ สเปคตัวนี้นะนะเป็นแท็บเล็ต Android ที่น่าใช้มากๆตัวหนึ่งเลยครับ เป็นไงครับ แท็บเล็ตตัวนี้น่าใช้ไหมครับ Xiaomi Pad หก เอส Pro นะครับ หน้าจอใหญ่ สิบสองจุดสี่ นิ้ว บางเบานะครับ แล้วก็อัดสเปคมาแบบดีๆเลย น่าใช้มากๆเลยนะครับ ได้เวลาบอกราคาครับ Xiaomi Pad หก เอส Pro มีเฉพาะรุ่น Wi-Fi เท่านั้นนะครับ เชื่อได้ว่าคนส่วนใหญ่ก็ซื้อรุ่น Wi-Fi อย่างเดียว ไม่มีใครอยากได้รุ่น cellular หรอก เอาไปพ่วงกับมือถือเรานะครับ มีสีดำให้เลือกสีเดียวด้วยนะครับ ราคาของเขาคือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเปิด pre-order อยู่นะครับ เขาจะรับ pre-order กันจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ขึ้นทันนะครับ คุณก็รีบไป pre-order เพราะอะไร ถ้าคุณ pre-order คุณจะได้รับของแถมนะฮะ เป็นตัวนี้ครับ Touchpad Keyboard นะครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังไงต้องใช้คู่กันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะฮะ รีบ pre-order ก่อนเลย แล้วซื้อปากกา Xiaomi Focus Pen อย่างเดียว สามพันสองร้อย บาท เรียกว่าครบเซตกันไปเลยนะฮะ หาซื้อได้ตามช่องทางจำหน่ายดังต่อไปนี้ Xiaomi Store ทุกสาขา เว็บไซต์ mi dot com slash th ร้าน ไอ ที City หรือสั่งผ่านออนไลน์บน Lazada และ Shopee